ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็จะมารีวิวตู้กดที่ตรวจนะครับ ATK นะครับ เป็นตู้อย่างเดียวเลยนะครับที่ตรวจ โควิด -19 หาเชื้อด้วยตัวเองนะครับ ตัวนี้ เป็นแพ็ค2อันนะครับ ในราคา 100 บาท ก็จะมีตู้หน้าตาแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองกดเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็จะมาทำการกดนะครับ จำนวนสินค้าให้เราดูที่อันนี้ก็กดตามจำนวนสินค้านะครับ หมายเลข เช่นกรณีแบบนี้พวกนี้จะกดได้นะครับ มันจะมีหมายเลข 1 กับ 2 ที่ไม่มีกล่องตรวจนะครับ เราก็อย่าไปกดตัวนั้น ก็ไล่ตามเลขนะชอบตัวไหนก็กดได้เลยนะครับ วิธีกดนะครับ หน้าจอตอนแรกมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็กดแค่หน้าจอ1ครั้ง แล้วก็เลือกเราชอบแถวไหนก็เอาเลย ตอนนี้ผมก็จะกดหมายเลขนะครับ ผมจะกดเลือกหมายเลข8นะครับ เพราะว่ามีสินค้าพอดี เป็นจำนวน100นะครับกดหมายเลข8ดูนะฮะ กดยืนยัน กรุณาใส่เงิน100นะครับ ให้เป็นจำนวน100เลยตามที่เราจะหยอด เพราะว่าถ้าเราใส่เกินเขาจะไม่ทอนให้นะครับ ตู้นี้ เราก็จะใช้ได้ทั้งแบงค์นะครับ แบงค์20แบงค์50แล้วก็แบงค์100ส่วนเหรียญก็เป็นเหรียญ1บาท2บาท5บาท10บาทนะครับ จะหยอดแล้วนะฮะ100พอดีนะครับ เราหยอดไป นะครับชุดตรวจ เราก็จะได้มา2ชุดตรวจนะครับ ครับเราก็จะได้มาทั้งหมด2กล่องนะครับ ในราคา100 บาท และใครที่สนใจนะครับ ก็มาหยอดที่โรงพยาบาลศูนย์สกลนครเรานะครับ ในจำนวนเงิน100 บาทได้2ชิ้นนะครับ อยู่ชั้น1เลยนะครับ ห้องฉุกเฉินข้างๆห้องฉุกเฉินนะครับ มันจะมีตู้หน้าห้องน้ำหญิงและชายชั้น1 ER ตึกใหม่เรานะครับ ของโรงพยาบาลศูนย์สกลนครสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ